ทุกคนถามถอยรถมาแต่งอะไรก่อน ผมบอกว่าเราตั้งงบก่อน โช้คก็ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
อ๋อสวยว่า
ล้อสวยไหมอันนี้น่าจะสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นประมาณนั้นนะ
เปลี่ยนในสิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่าต้องแบบโอ้ยตูนชุดใหญ่ไปเป็นลงเป็นหนี้ไม่ต้อง
เอาที่เราไหว
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันอีกแล้วที่เดิมฮะกับช่างอิสระยาแต่แน่นอนที่สุดวันนี้เรามาอีกหนึ่งโปรเจกต์เพราะเพิ่งรู้ว่ารถมันเพิ่งออกเก็ต
สวัสดีครับนะ
มากันอีกแล้ว
ใช่
มันรถมันเพิ่งมานะ
ก็ไม่ได้เราต้องนำเทรน
<laughs> รถคันนี้คือ
ลีดตัวล่าสุดตัว limited Öhlins
เออร์ลิน
ใช่ตัวนี้ตัว limited เลย
แล้วทำอะไรบ้าง
ก็บอกว่าให้ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้
ถ้าใช้คำนี้แสดงว่าหรูหราหมาเห่าแน่นอน มาเริ่มเลยเดี๋ยวเราเห็นจากข้างนอกเนี่ย
<laughs> เราเห็นโค้งก่อนเลย
อ่า
ส่วนมากรถเขาทำจากเป็นคันเนี่ย
อ่าใช่
ผมรื้อเป็นกระดองเลย
เนี่ยดูดิกองกองอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวดูขอดูเฟรมหน่อย fairing มันหน่อยเนี่ยดูดิ <laughs> เออร์ลิน <laughs> มาถึงก็ถอดเป็นชิ้นๆเลย
เราเน้นถอดนะ
เน้นถอดไม่เน้นใส่
ไม่เน้นใส่
นี่ไงเฮ้ย
เครื่องทำแล้วด้วยเป็นไง
เครื่องทำแล้วเหรอ
เครื่องทำแล้วด้วย
เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องตัวนี้ทางพี่เจวีเทคเป็นคนทำใช่ไหมอันนี้คือทำเป็นร้อยหกสิบซีซี
อ่า
อ่าก็คือเป็นอ่าใส่ลูกพีเอ็กร้อยหกสิบ
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นพี่เจบอกว่าฝาสูบตัวเนี้ยปรับมาใหม่
อืม
ใช้เป็นฝาของเกียโน่
เออ
เนี่ยตัวเนี้ย ฝาสูบ
ฝาจีโน่เหรอ
รุ่นนี้เป็นฝาเกียโน่เลยแล้วก็
เอางี้ชามอ่ะ
ชุดจานก็เป็นเกียโน่หมดเลย
เฮ้ย
พี่เจบอกว่าลีดตัวนี้ปรับมาใหม่
แต่ว่าน่าจะวิ่งอะดิ
พี่เจบอกว่าวิ่งดีมาขึ้นเยอะด้วย
แล้วไปจูนด้วย
จูนด้วยแล้วก็แกบอกว่ากล่องปรับใหม่
อ่า
กล่องไม่ไม่เหมือนเดิมไม่โค้ดเดิมใช้โปรแกรมจูนเดิมอะไรไม่ได้เลย
อ๋อเปลี่ยนโค้ดด้วย
เปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกอย่างเลย
เพราะฉะนั้นโค้ดเดิมก็หมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์
ก็ต้องมาหาใหม่
หาใหม่
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
นี่ปรับใหม่หมดเลยนะตัวนี้ก็เขาปรับเป็นไส้ในเหมือนเจียโน่มาแล้วค่อนข้างจะทำง่ายขึ้น
ก็เรียกว่าจีจาร์ด
จี๊ดจ๊าดเห็น
ต่อจากจีจาร์ดเสร็จเรามาพูดถึงของแต่งกันเลยดีกว่ามา
ใช่มา
มาไล่กันก่อน
อันนี้เป็นปั๊มบน เอ เอฟ แซด ตัวนี้เป็น prototype เขาทางบริษัทปล่อยให้มาทดลอง
เฮ้ยของใหม่เลยเหรอ
ใช่นี่ยังไม่มีขายนะ เพราะว่าอันเนี้ยยังทดลองอยู่อ่าอันเนี้ยก็ต้องรอให้เราทดสอบให้ผ่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวางจำหน่าย
อืม อ๋อตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าทดสอบเลย
ทดสอบเลยทดสอบเลยอันนี้คือเอามาทดสอบเลย
อ่ะฮะ
เอาทดสอบเลย
ยังไม่มีใครมีแน่นอน
อันนี้ตัวปรับจากทางร้านเราเราใส่เข้าไปเป็นเม็ดปรับแต่งนี่แล้วก็นี่ปรับ
อ๋อ
นี่อันนี้ปรับระยะขึ้นลง
เฮ้ยปรับระยะได้ด้วยดูดิ
อ่าเนี่ยได้ปรับระยะได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมือเบรกซ้าย
เจ๋งว่ะ
อันนี้เป็น prototype เหมือนกันเพิ่งออกมาทดสอบ
เป็น prototype อีก
prototype เลย ก็เดี๋ยวจะมีขายในอนาคตอยู่แล้ว อันนี้
ในอนาคต
ในอนาคต
นี่พูดให้อยากเลยใช่ไหมเนี่ย
ปีหน้าก็น่าจะเอาเริ่มวางขายแล้ว
โอ้โหอันนี้แสดงว่านี่มาก่อนการ
นี่มาก่อนการอยู่แล้วครับ
ไปจ้ะ
อ่า แล้วก็ชุดล่าง
มา
ชุดล่างชุดล่าง จากที่น้าแมนรอบที่แล้วน้าแมนบอกว่า
เฮ้ยโอ้โหโคตรสวยเลยไอ้เฮ้ย
เฮ้ย ดงคีบดงคีบ
เฮ้ยอันนี้มันหล่อเลยเนี่ย
อืมรอเลยไง
ชิบหายแล้วเฮ้ยเปลี่ยนทันไหมวะ โอ้โหมาอย่างหล่อเลย
อ่ามีวาล์วปลดด้วยวาล์ววาล์วปลดสระบุรีแท้
อ่า
แล้วก็พวกหัวไดทักเอิญอันนี้ทำเป็นโทนดำทองหมดเลย
โชค
โช้คก็เป็น อาร์ อาร์ จี เอส ตัวคาร์บอนไฟเบอร์
เฮ้ยกี่กี่บาทอ่ะ
โช้คก็ประมาณ เจ็ดพันกว่าบาท
เฮ้ยก็ไม่แรงนะ
ไม่แรง เนี่ยใช้ได้สวยด้วยเป็นของไต้หวัน
สวยด้วยนะสวยด้วยดูเด็กคาร์บอนเลย อ่ะฮะ
อ่า
ราคาสวยเลย
ราคาสวยเลย แล้วก็จานเป็นจานซันสตาร์
จาน ซันสตาร์
ซันสตาร์ตรงรุ่นลีดเลย อันนี้ตรงรุ่นกะลีด
ก็เพราะงั้นก็เหมาะเหมาะสม
มาสมเข้าชุดเลย
ขาขามีแล้ว
ขามีแล้ว ขาก็มีพร้อมรองรับได้เลย แล้วก็ล้อก็เป็นล้อ เอ เอฟ แซด ตรงรุ่นลีดเหมือนกัน
เฮ้ย เอ็ม เอฟ แซด ด้วยนี่
ล่าล้อฟอสล้อฟอสล้อฟอส
ยัดมารัดยางด้วย Pirelli
ย่ารัดด้วยยาง Pirelli ครับ
อ่ะฮะเพราะฉะนั้นก็แต่โอ้ชุดหน้าแม่งหล่อมาก
อ่า ใช่
เฮ้ยนี่จริงๆเอาตรงๆนะโคตรหล่อเลยดูดิ
น่าหล่อมาก เออ
ไอ้ยา
อ๋อไง
อันนี้สักเท่าไหร่นะ
อันนี้ตัวหกพัน
โอ้ยราคาจับต้อง
ราคาจับต้องได้ครับ ราคาทุกคนซื้อไหวสบายสบาย
แล้วบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่แล้วเบรกมันจะเป็นยังไงบอกเลยว่า
ประสิทธิภาพดีเลยครับ เท่ากับปั๊มที่เป็นแบรนด์ดังๆทั่วไปเลย
เพราะว่าเอาตรงๆนะโรงงานเขาก็ผลิตอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่เขาเขา warranty ให้อยู่แล้วครับ ก็คือ เปลี่ยนตัวใหม่ภายในเจ็ดวันเลย
อ่ะฮะ
ทุกเงื่อนไขถ้าปั๊มมีปัญหาแตกหักรั่วซึม
ถ้า แบบแล้วถ้าเกิดพี่เอาไปชนกับฟุตบาทมา
อันนั้นพี่แมนต้องเคลมตัวเองละ <laughs>
<laughs> เอาเออบอกว่ารับทุกประการ
เฮ้ย ประกันนั้นต้องเคลียร์ตัวเองก่อน
อ๋อเออไปชนฟุตบาทมาเนี่ยก็ต้องตัวใครตัวมันแหละ
<laughs> ก็จะเป็นก็จะมีพวกชุดหลังอ่าจะเป็นพวกงานคาร์บอนไฟเบอร์ของทางเกียร์คาร์บอน
อืม
อ่า แล้วก็มีพวกของแต่งเนี่ยครับ เป็นของ เอ็ม เอ็ม Factory อะไรประมาณเนี้ยครับ
มีอะไรมั่ง
ก็จะเป็นพวกเนี่ยพักเท้าแต่งของ เอ็ม เอ็ม Factory อ่าอันนี้ครับ
อ๋อ พักเท้าแต่ง
อ่าพักเท้าแต่งแล้วก็จะเป็นพวกคาร์บอนไฟเบอร์อันนี้ครับ เป็นของ เกียร์คาร์บอนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลีดครับ ตัวนี้มีโช้ค Öhlins ติดมาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ตัวนี้มีโช้ค Öhlins ติดมาจากโรงงานอยู่แล้ว อ่า
อ่าฮะ
อันเนี้ย
อันนี้ก็ของแต่ง
อันนี้ก็ยังดีหน่อย อันอันอันนี้ก็จะเป็นพวก จะมีพวกขาตั้งอลูมิเนียมเนี่ยประมาณอย่างนี้ของแต่งอยู่
อืม
แล้วก็เห็นมี
เฮ้ยเบาหยองเลย
เบลลี่ขาตั้งแต่ง แล้วเดี๋ยวนะมาดูนี่ อันนี้ก็จะเป็นงานของทาง เอ็ม เอ็ม Factory เป็นตัวครอบมะน้ำ
อ๋อ
ตัวครอบมะน้ำอลูมิเนียม
คอมน้ำ
อ่า เป็นเป็นชิ้นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นทั้งอันเลย
อืม
อ่า
โอ้ยล้อสวยว่ะ
ล้อสวยไหม
เฮ้ยล้อสวย
อ่าเนี่ยตรงรุ่นกะลีดเลย
สวยอ่ะ
ล้อคู่สองหมื่นกว่าบาท เป็นล้อฟอส
เฮ้ย ไม่แพงด้วยนะ
ใช่ อันนี้เป็นล้อฟอสแท้นะ
ฟอสด้วยเหรอ
ฟอสไม่ใช่ล้อพ่นสีอันนี้ล้อฟอส
โอ้ยยา
อ้าวไง
โคตรโดนอ่ะโอ้ยล้อแม่งสวยว่ะ
อย่างหล่อเลย นี่นี่นี่มีของเล่นด้วย
เฮ้ยการสะบัด
ดุกดิก อันนี้น่าจะสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นประมาณนั้นนะ
มันจะมีเหลือถึงจิโอโน่ไหมเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อีกแล้ว
<laughs> อันนี้ใส่คอใส่คอ
อันนี้ใส่คอครับอันนี้ใส่คอรถ
จริงๆแล้วอ่ะก็อยากให้ใส่กันสะบัดมันก็ดีนะ
พูดดีครับรถใส่กันสะบัดขี่นิ่งขึ้นเยอะ
อ่าฮะ
มีผลเยอะมาก
ใช่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณใส่กันสะบัดแล้วจะไปโยกเล่นก็ไม่ใช่อีกอะ
ก็ไม่ใช่ครับอันนี้มีผลกับการใช้ใช้รถครับการสะบัดเพราะว่ามันจะทำให้รถอะประคองควบคุม control ง่ายขึ้น
ช่วงสะบัดหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่
มันจะไม่ไม่ชกเขาเรียกว่าไงไม่บั๊มเลย
ไม่ปั๊มเลยอ่ะ อ่าใช่เพราะฉะนั้นมี
มันมีตัวนี้ช่วยอยู่
ถือว่าดีมาก
ดีครับชื่อมันตรงตัวอยู่แล้วกันสะบัด
อ่าเพราะฉะนั้นของมันต้องมี
ของมันต้องมีเป็นของที่วัยรุ่น
มีหลายยี่ห้อด้วย
ใช่มี Öhlins ก็มี Öhlins พี่มี Öhlins หน้าตู้ก็มีอยู่แล้วแต่ชอบเลย
อ่า นี่เราให้ดู
มีตั้งแต่ หลักหมื่นยันหลักแสน นะ อันนั้นหลักแสนนะไปถ่ายหลักแสนก่อนอีกแก
เออ
น้าก็ไปยุยงส่งเสริม
แล้วมันก็ไม่อยู่แล้วด้วย <laughs> นี่มีมีเต็มเลย
<laughs> เนี่ย มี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 ตั้งแต่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็เป็นพวก
อ่าหนักมือ
Öhlins Öhlins ปกตินะครับตัวประมาณหมื่นสองหมื่นสามแล้วก็มีพวกนี้เลยแมกนีเซียมเลย
มีเลย แมกนีเซียมก็เนี่ยใหม่ๆสองแสนกว่าบาทสำหรับสายที่ชอบชื่นชอบในการแต่งเลย
สองแสนกว่าบาทพี่ แต่งแบบ high-end เลยอ่า
อ่าให้
high-end เลย
เราบอกนิดนึงมันคือความสุขส่วนตัว
ใช่มันคือความชอบส่วนตัว
อ่า
อืมแล้วแต่เราเรามีเรามีของตอบสนองสำหรับคนที่ชื่นชอบ
อ่าฮะ
อ่าก็คือมีทุก weight
มีของครบปั๊มเปิมมีนิสซิน
มีหมดครับ มีหมด
มีแบมโบ
มี แปดจุดหนึ่ง มี เอ็ม เอฟแซด
อ่าฮะเอ็ม
ครับมีมีทุกอย่างอ่า
เอฟแซด มีครบอ่ะเอาง่ายว่าแต่ตอนนี้กระแสเรื่องของ เอ็ม เอฟ แซด
ใช่มาแรงมาแรง
มา มาแรงมาก
มาแรง
แล้วอย่างรถผมเองบอกเลยว่าเบรกแม่งตีนกาได้เลย
<laughs>
<laughs> เบรกแม่งดีมากอ่ะโอ้โห
ใช่ ก็เดี๋ยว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 รอเสร็จอีกทีเดี๋ยวให้น้าแมนชมโปรเจกต์คันนี้ก่อนโปรเจกต์คันนี้อ่า
เออเออ อันนี้ต้องแต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนไหมแบบเห็นเขาใส่ดิจิตอลกันเยอะ
ก็อาจจะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหามาใส่อยู่เดี๋ยวอาจจะเป็นไม้แต่ง
ๆเป็นไม้แต่ง
ใช่เป็นไม้แต่ง
ตอนนี้ศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกว่าแต่งเหมือนตำรวจแต่งเงี้ยเขามีตำรวจแต่งแล้วต้องมีไม้แต่งอะไรเงี้ย
ใช่ <laughs>
ก็เป็นของแต่งนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ปัจจัยเรื่องของการแต่งเนี่ยมันไม่ได้แพงไม่ได้แรง
ใช่ ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบโอ้ย
มันต้องแพงอย่างเดียวอ่าอะไรอย่างนี้
อืม ของ
ก็จะมีของระดับกลางๆมาให้ทุกคนได้เลือกสรรได้แบบชื่นชอบว่าเฮ้ยมีของเล่นระดับกลางแล้วนะ
อ่า
ไม่ต่ำสุดบางคนที่แบบว่างบที่มันไม่ถึงอะไรเงี้ยก็จะมีแบรนด์ทางเลือกตัวอื่นให้เราได้เล่นในตลาดตอนนี้เยอะมาก
ใช่เพราะฉะนั้นบางทีคนอาจจะบอกว่า ผมอยากแต่งเอาเรื่องง่ายๆก่อนเราเปลี่ยนในสิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่าต้องแบบโอ้ยตูมชุดใหญ่ไปเป็นลงเป็นหนี้ไม่ต้อง
เอาที่เราไหว
เออ
ถ้าถามผมนะเอาที่เราไหวก่อนเริ่มต้นว่าเราต้องการแต่งอะไรก่อนเริ่มต้นทุกคนถามถอยรถมาแต่งอะไรก่อนผมบอกว่าเราตั้งงบก่อน
อ่าฮะ อ่า
และเอาสิ่งที่เราชอบก่อนแล้วเราค่อยแต่งอ่า
อ่า แต่ถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนเบรก
ก็อันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดถึงอยู่แล้ว
อ่า เปลี่ยนยาง
อ่า เป็นยางเปลี่ยนล้อทุกคนจะคิดถึงอย่างนั้นก่อนอยู่แล้วครับ
อ่า เริ่มก่อนสตาร์ท
เริ่มก่อนสตาร์ทก่อน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ ชุดหน้าหล่อๆชุดนี้ราคาจับต้องได้แล้ว
ใช่ครับต้องได้แล้วครับ
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
ถ้าไม่ติดเรื่องล้อนะ ผมมองว่าชุดหน้าชุดเนี้ย ก็คือใส่ได้กันได้สบายอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ อันนี้ก็ล้อ เอ็ม เอฟ แซด
อันนี้ล้อ เอ เอฟ แซด ครับ ก็คือล้ออย่างก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้ว เพราะว่าล้อนี้เป็นล้อฟอร์ด
อ่า
แล้วก็จะมีทางเลือกก็คือพวกล้อ จี พี กับแบบที่น้าใส่ก็จะเป็นคู่ประมาณหมื่นต้นๆพันปลายๆก็ยังมีหลายแบรนด์ในตลาดให้เราเลือก
อ่า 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 ใช่
แล้วก็ยังมีพวกล้อเดิมทำสีเอ่อ
อ่า
powder coat อีก
อ่า
ใช่ไหมชุดอย่างชุดอย่างเงี้ยถ้าไม่รวมล้อก็อยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
อ่า
ทุกคนก็เริ่มใส่ได้ละในเรากลางๆ
ใช่ คือมันมันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งคือบางคนบอกว่าแต่งแล้วได้อะไรก็อย่างที่บอกแล้ว
ได้แต่ง
ได้แต่งสองเพิ่มสมรรถนะของการขับขี่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
บางทีบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่รถเดิมโรงงานมันไม่ดีเหรอมันดี standard เขาคิดมาอย่างตัวผมหนักร้อยโลเงี้ยผมใช้ของเดิมผมรู้สึกว่ามันยัง
มันไม่กระชับ
ไม่กระชับแต่ผมอยากได้มันกระชับกว่านี้หน่อยอ่ะก็เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนยาง
อืม ใช่ ใช่
มันก็คือการแต่ง เพราะฉะนั้นโรงงานทุกโรงงานแหละเขาทำออกมารถดีอยู่แล้ว เพียงแต่เขาตั้งค่ากลาง ซึ่งจะเป็นน้ำหนักเอเวอเรสต์กลางของคนที่ขับอยู่ทั่วไป
ใช่
ไม่ได้เหมือนผม ผมนี่หนักร้อยกว่าโลเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อคนร้อยโลอยู่แล้วถูกป่ะเขาจะมีค่ากลางเหมือนกับโช้คเนี่ย
ใช่ ใช่
เราเปลี่ยนทำไมก็เนื่องจากโรงงานเขามีค่ากลาง
ใช่ ก็โช้คแต่งมันก็จะมีค่าอัตราการปรับแล้วแต่ความชื่นชอบนั่นไม่อาจจะชอบนิ่ม
อ่า
ผมอาจจะชอบแข็งหนืดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนเราชอบอะไรไม่เท่ากัน
น้ำหนักบางทีเรื่องของการยุบตัวหรือการรี bumper rebound เนี่ยมันไม่เท่ากัน
ใช่ถูกต้องครับ
ตัวแปรคือน้ำหนัก
ใช่ตัวแปรคือน้ำหนัก
น้ำหนักของคนที่ขี่ บางคนเบาไปขี่รถ มันก็บอกเอ้ยทำไมโช้คมันแข็ง
อ่ะ
อ่า ถูกป่ะค่า K สปริงเนี่ย
ถูก
เราก็พูดไม่ได้อีกเพราะถ้าคนตัวหนักมาขี่มันก็จะนุ่ม
ใช่ถูกต้อง อ่าถูกต้อง
อันนี้เข้าใจถูกใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นสามารถเปลี่ยนอย่างอย่างตรงเนี้ย
ใช่
Honda เองเขาก็เปลี่ยนมา
อ่ะก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยโช้คนี่ตัว limited เขาก็เปลี่ยนเป็นโช้คแต่งมา
เนี่ยเขาทำ เขาเป็นโช้คแต่งมาเลย
ก็คือว่าเขาเนี่ยมองในมุมคนไทยว่าคนไทยชอบชอบโช้คโช้คแต่งเป็น
อ่า
ชอบแบบสไตล์ performance เขาก็เลยเล็งเห็นว่าเขาก็ใส่โช้คแต่งมาให้ซะเลยเราโดยเราไม่ต้องเปลี่ยน
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็สามารถ adjust ได้แต่ไปเลย
อาจารย์ได้ไปเลยคืออันนี้ก็คือเป็นโช้คที่ติดรถมาเลย อันนี้ก็คือถ้าเป็นง่ายๆว่าถ้าซื้อในซื้อแยกอะก็เป็นโช้คตรงรุ่นกะลีด
อ่า
อันเนี้ยก็คือโช้คตรงรุ่นกะลีดเลยเป็นของ Öhlins
อ่าฮะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโช้คต้นเนี้ยอยู่ประมาณหมื่นสามพันกว่าบาท
อ่าฮะ
หมื่นสี่ประมาณเนี้ย
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะซื้อแยกนะ
แต่ด้วยทางที่ Honda เองเขาก็ทำมาเป็นแบบ limited edition
อ่าเขาก็เลยแถมโช้คมาให้เลย
ทั้งหมดแล้วก็ลายฝาเฝอสีอะไรทุกอย่าง
ใช่เป็นตัว limited มาเลยตัวเนี้ย
ทั้งหมด สี่ร้อยกว่าคัน ใช่ไหม
ห้าร้อยคันเห็นว่าห้าร้อยคันป่ะนะ
ห้าร้อยคันเหรอ
ห้าร้อยคัน
ก็ ห้าร้อย ก็หมด
หมด
เพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า limited edition ในการชื่นชอบทำ
ใช่ชอบทำอ่า
ชอบแต่ง แล้วตอนนี้ยังไม่พอก็เลยมาอยากมาเพิ่ม มันก็ยังไม่สุดไง บางคนอยากได้สุด
บางคนอยากได้คือบางคนชอบรถแต่งโดยความเป็นมนุษย์โลกของเราอยู่แล้วอะ
มันมีความสวยงาม
มันมีความสวยงามคือ
บางทีเราไม่ต้องขับเรามองเฉยๆก็สวยนะ
คือแต่งในที่นี้มีในสองนัยยะ คือแต่งสวยงามกับแต่งแรงต้องแยกย่อยกัน
อ่า
อันนี้คือที่เป็นบุคคลที่ชื่นชอบความสวยงาม
อ่า
แล้วก็แต่งแรงก็คือจะเป็นพวกแต่งเครื่องอะไรพวกนั้นไปเลยครับเอออันนั้นก็จะแยกย่อยกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดเยอะ
อ่า ไม่ต้องคิดเยอะแล้วแต่ชอบ อันนี้แล้วแต่สไตล์ความชื่นชอบของคน
อ่าฮะก็เหมือนเราที่ชอบรถไม่เหมือนกัน
ใช่ประมาณนั้นครับ
บางคนชอบสองจังหวะ บางคนชอบสี่จังหวะ
ใช่ครับ
เราพูดไม่ได้
ใช่
มันคือความชื่นชอบของทุกคน บางคนชอบเหรียญห้าบางคนชอบเหรียญสิบ
ใช่ ถูกประมาณนั้น
อารมณ์ประมาณนั้นเลย บางคนชอบพระไม่ชอบรถยนต์
อืม
ซึ่งบางทีพระสิบกว่าล้านเงี้ย
เออใช่
องค์เล็กก็จิ๊บเดียวเองอ่ะ ถูกป่ะ เราก็พูดถึงความชื่นชอบเนาะ
อันนี้ อันนี้คันนี้เป็นน็อตสีทองนะแมน
อ่า
นี่คันนี้นี่น็อตไทเทเนียม
คอนเซปต์ก็คือ
สีทองนะไทเทเนียม
สีทอง อันนี้น็อตจากร้านไหนเนี่ย
ร้านร้านเราดิ
ก็ต้องบอกดิ
เนี่ย
นี่
เออ
โอ้ไทเท
เป็นไงสีสีทอง
ทอง อ่าฮะ
อันนี้อันนี้ต้องค่อยจะเห็นน้อยหน่อยในตลาดโทนโทนคือคนแต่งน้อย
ทำไมอ่ะ
ก็โทนทองมันไปไปไฟกับคล้ายๆกับน็อตเลดแต่น็อตเลดมันจะเป็นทองเข้มกว่านี้ อันนี้จะเป็นทองอมมันทองเลยมั้ย
อ่าอ่าใช่มันอมทองเลย
อ่ามันทองทองเงาเงาสว่างสว่างเลยแต่น็อตเลดมันจะเป็นทองอมส้ม
มันคือ เออ
อ่า ทองอมส้มสีมันจะคนละโทน
คอนเซปต์คันนี้อยู่ในตะกร้าไอ้แดงนี่หมดละ
ก็มีครับก็มีพวกเนี่ย แล้วก็มีของเปิดเก๊ของ เอฟ เอ็ม Factory อะไรพวกเนี้ยครับก็จะประกับ
อ๋อ
เล่นโคเช่นนะครับ เนี่ยก็คือประมาณนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อ นี่ไง
ยังมีอีกหลายอย่างครับ ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ฝากระปุกเขาเนี่ยเป็นที่เป็นแบรนด์ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ของ เอฟ เอ็ม Factory
เออ
ก็ถือถือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่ก็ทำได้สวยอยู่เหมือนกัน เอฟ เอ็ม Factory เป็นงานของทางเวียดนาม
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
จริงๆแล้วการการทำเนี่ย เดี๋ยวนี้มีหลากหลายไม่ว่าไต้หวันจีนเอ่อเวียดนาม อินโด
ใช่ใช่
แต่อินโดไม่ค่อยมีของแต่ง
อินโดไม่ค่อยมีของแต่งครับยังเอาของบ้านเราอยู่
อินโดยังมาต้องมาเอาบ้านเรา
ใช่อินโดยังเอามาบ้านเรา
เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนก็เห็นแก๊งอินโดฟิลิปปินส์มาดูของอยู่เลย
<laughs> มาอยู่อยู่ครับอยู่
บอกแล้วไงร้านเนี่ยส่งนอก
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยอยากคุยกับคนไทยแล้วเดี๋ยวนี้คุยแต่คุยน้อยลง ไม่ไม่ต้องตอบเมล
ก็จะเป็นจะเป็นงานส่งต่างประเทศซะส่วนใหญ่ด้วยครับ
อ่า ตอนนี้เขาชื่นชอบอะไรกันอยู่
เขาชื่นชอบรถบ้านเขาบ้านเราเล่นไม่เหมือนกัน
ยังไง
รถบ้านเขาจะเล่นคนละยี่ห้อกับบ้านเรา ตอนนี้บ้านเขาจะเล่นพวก พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็จะเป็น เอ็น แม็กซ์ ก็บ้านเขาจะเป็น Yamaha แล้วส่วนใหญ่
อ่าฮะ
เอ็น แม็กซ์ เอ่อ Aerox แล้วก็เป็นพวก Mio Mio แล้วก็เป็นพวก Nuvo เขายังถอยหลังกันจากบ้านเราไปนิดนึง
อ่าฮะ
อ่าถอยถอย
แล้วการแต่งการแต่ง
ก็แต่งเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมาสไตล์ไทยแล้วครับ
เป็นไทยสไตล์
เป็นไทยสไตล์ครับ
ก็เปลี่ยนเลสเป็นน็อต
เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนล้อเขาคือเขาแต่งก็ค่อนข้างจะเหมือนของคนไทยแล้วครับ
พูดง่ายๆเอาตรงนะวันที่ผมมาเห็นเนี่ยเขาช้อปปิ้งไปเยอะมากเลยช็อปน็อต
อืม
ช็อปล้อ ปั๊มเหมือนเขาเหมือนเขาแบบเหมือนคนไทยที่ไปเปิดไลฟ์สดออเดอร์อะ
ใช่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 
อารมณ์ประมาณนั้นเลยจริงๆนะแบบไลฟ์สดออเดอร์แบบใครจะเอาอะไรรีบสั่งเลยแล้ว
เขาเริ่มแต่เขาเริ่มทำเป็นไทยสไตล์แล้วนะถ้าที่ผมไปเคยไปเยี่ยมบ้านเขาพวกฟิลิปปินส์อินโดเขาจะแต่งเป็นสไตล์คนไทยแล้วนะ
รับหิ้ว อ่า อ่า
เอาลงอะไรอะไรใส่เหมือนคนไทยเลย
เริ่มยัดเข้าไปละ
เริ่มเหมือนแล้วเป็นไทยสไตล์แล้วเขาจะมีแยกย่อยเป็นเป็นแต่งของทางเหมือนบ้านเขา
อ่า
แล้วก็แต่งเป็นแต่งเป็นเหมือนบ้านเราเขาจะเป็นรุ่นเลยไทยสไตล์เลยก็จะเป็น
เดี๋ยวมีสติกเกอร์ไทยไปแปะด้วย
เออมีสติกเกอร์ไทยด้วย
โอ้โหไทยเรสซิ่งต้องไปแปะแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
บอกเลยนะเมื่อสมัยก่อนแก๊งแอร์ร็อกชวนผมไปขี่รถไปภูเขาไฟเลยเขาอะสักอย่างอะชวนผมไปขี่รถขึ้นภูเขาไฟอะเขาบอกเฮ้ยผมไม่มีมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเขาบอกไปเอามอเตอร์ไซค์ที่นู่นได้เลย ว่าน่ารักนะที่นู่น
ใช่คนนี้นู่นน่ารักครับ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นี่ก็คือโปรเจกต์อีกหนึ่งคัน
ใช่
ที่ใส่ของ จับต้องได้
จับต้องได้จับต้องได้คันนี้ไม่ได้ไปอะไรท่วมอะไรอันนี้จับต้องได้
จับต้องได้แล้วสวยงาม
ใช่จับต้องได้สวยงาม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปให้ดูกันอีก
ได้เลยได้เลย
นี่แหละครับวันนี้ก็เลยแวะจริงๆมาเติมของนิดนึงของขาดยังขาดอีกเล็กๆน้อยๆพูดถึงเรื่องน็อตไทเทเนียมเนี่ยที่เนี่ยสุดจริงๆบอกตรงแล้วก็เรื่องของแต่ง
<laughs>
เอาง่ายมีทุกอย่างที่นึกถึงอ่ะ ถ้าไม่มี
ถึงไทเนียมนึกถึงผม
อ่ะอันน่า
นึกถึงไทเนียมนึกถึงผมแล้วกัน
นึกถึงไทเทเนียมนึกถึงช่างอิฐศาลายาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาดูคันนี้อีกหน่อยหนึ่งพอดีเดี๋ยวผมมาเอาของมาเติมคันเจ้าเจ้าขาวด้วยมันมันไม่ไม่กลัวแล้วเดี๋ยวต้องทำให้เสร็จส่งต้องส่งงานอีกนะ
ได้ครับใช่ครับต้องส่งงาน
เพราะฉะนั้น รถที่นี่มีทำตลอดผมผ่านตลอดเพราะผมมาบินพารามอเตอร์ข้างในผมเห็นทีไรก็จอดไม่เสร็จสักคันไล่นู่นอ่ะโอ้โหเป็นแถวเลยอ่ะ เดือนกี่คันวะเนี่ย
ก็หลายคันอยู่นะบางทีผมไม่ได้รับงานไปวันวันคือแบบบางทีผมรับเอ่อคันหนึ่งผมทำสองสามวันเพราะว่าผมใช้ฝีมือใช้เราไปอารมณ์ศิลปินอะ
อันนี้
<laughs>
เพราะว่าบางทีเราก็ต้องมาวัด
มันเป็นงานดัดแปลงนะเป็นงานดัดแปลงซะส่วนใหญ่
วัดแล้วว่าบางทีน็อตสั้นยาวอะไรเงี้ยเราต้องเอาให้มันพอดี
ใช่อาจจะต้องขึ้นสดมั่งก็มีครับขึ้นสดมั่งก็มี
อ่า เอาขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นเลยครับขึ้นเป็นงานสดแบบแปลงอะไรใส่เป็นงานสดเลย
อ่าฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รบกวนช่างอิสระยาแล้วเดี๋ยวผมจะรีบเอาน็อตกับอะไรของอะไรไปใส่ของผมก่อนแล้วกันวันนี้ฝากอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์หรือใครนึกถึงเรื่องของไทเทเนียมนึกถึงช่างอิสระยาง่ายๆเลยตอนนี้ขอบคุณมากครับช่าง
ครับสวัสดีครับน้าแมนบ๊ายบายครับทุกคนใน ThaiRacing ครับ
ไปละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย